เรื่องสำคัญแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้ ตระหนักเอาไว้กับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็รู้เท่าทันกับเรื่องของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็พวกขบวนการในการหลอกลวงเราผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ แล้วก็ผ่านช่องทางของ SMS ส่งลิงก์มาให้เราเนี่ยนะคะ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เดี๋ยวนี้มันมีวิธีการเยอะแยะมากมาย แล้วมันมีเทคโนโลยีในการที่จะมาหลอกล่อเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ทางฝั่งของเจ้าหน้าที่เองเขาก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะคะ ซึ่งนี่ การแถลงล่าสุดในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการปฏิบัติการครั้งใหญ่ทีเดียวนะคะของเจ้าหน้าที่คือหลายส่วนมากวันนี้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งวันนี้นำโดยพลตำรวจโททัชชัย ปิตะนีลบุตร ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็มีตำรวจสอท มีกสทช มีบริษัท AIS นะคะซึ่งเขาร่วมในกระบวนการในการตรวจสอบด้วยเนี่ยวันนี้เขามาร่วมกันแถลงข่าว ปฏิบัติการตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีถึง 2 ปฏิบัติการด้วยกันค่ะ และเราจะเห็นได้ว่า แก๊งพวกนี้เป็นแก๊งคนจีน แก๊งชาวต่างชาติที่มีคนไทยเข้าไปร่วมมือในการมาหลอกคนไทยด้วยกันเอง แล้วก็วิธีการของพวกนี้นี่ก็น่ากลัวด้วยนะคะ มาตรการนี้เนี่ยเรียกว่ามาตรการระเบิดสะพานโจรค่ะ มีทั้งหมดเนี่ย2คดีด้วยกัน เอาเริ่มต้นคดีแรกก่อนเนี่ยนะคะ ปฏิบัติการที่1เนี่ยเป็นปฏิบัติการที่เขาไปจับแก๊งจีนเทาค่ะ มีการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล แล้วก็ไปเช่าเบอร์โทรศัพท์ ที่ขึ้นต้นด้วยเบอร์ 02อะค่ะ แล้วก็ เอาหมายเลขอันนั้นเนี่ยมาหลอกประชาชนมากกว่า 700 ล้านครั้งนะคะ เอามาหลอกคนไทยเนี่ยเพราะว่าเบอร์ที่เขาไปเช่ามาเนี่ยนะคะ เบอร์ที่เขาไปเช่ามาคือทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง แล้วก็ไปเช่ามาในเบอร์ 02 เลขอะไรต่อก็ว่ากันไป แต่พอมันขึ้นด้วยเบอร์ 02 ปุ๊บเนี่ยมันทำให้คนที่รับโทรศัพท์รู้สึกว่าอย่างน้อยก็สบายใจว่าอันเนี้ยโทรมาจากเมืองไทย ไม่ใช่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนตามประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะ ซึ่งเขาก็พยายามจะแบบประชาสัมพันธ์อยู่ว่า ถ้ามันเป็นเบอร์ของต่างประเทศ หรือเป็นเบอร์ที่ขึ้นด้วยบวก 68 อะไรไม่ยาวๆอ่ะไม่ต้องไปรับมันนะคะ แต่อันเนี้ยมันมีวิธีการที่แยบยลก็คือ มันมีวิธีการที่แยบยลก็คือมันมาจดทะเบียน แล้วก็มาขอใช้เบอร์ 02 พอมันขึ้นเบอร์ 02 ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้คนที่รับสายเหมือนกับเชื่อว่าอันเนี้ยเป็นเบอร์ที่โทรจากเมืองไทยแต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เนี่ยนะคะ แล้วก็โทรไปทั้งหมดเนี่ยคือมันเช่าเนี่ยเป็นหมื่นหมายเลขนะคะ มันเช่าเบอร์ 02 เป็นหมื่นหมายเลข แล้วก็โทรไปทั้งหมด 700 ล้านครั้งด้วยกัน ปฏิบัติการนี้เนี่ยเป็นการพบความผิดปกติในการใช้หมายเลขโทรศัพท์ 02 แล้วก็มาหลอกประชาชนค่ะ เป็นหมายเลขที่ขึ้นต้นด้วย 02 แล้วก็ตามด้วยเลข ปกติทั่วๆไปเหมือนกับเวลาที่มีเบอร์ 02 โทรมาจากบ้าน โทรเข้ามือถือเราเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการไปตรวจสอบพบว่ากลุ่มหมายเลขที่ขึ้นต้นด้วย 02 กลุ่มนี้เนี่ยนะคะ เป็นหมายเลขที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ใช้โทรหลอกลวงประชาชนให้ร่วมทำกิจกรรม แล้วก็ร่วมลงทุนในรูปแบบต่างๆ ค่ะ โดยจากการตรวจสอบพบว่าชุดหมายเลข 02 เหล่านี้ ได้มีการจัดสรรให้แก่ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ โดยมีนิติบุคคล 3 บริษัทนะคะ ได้ขอจดทะเบียนเลขหมายนี้เพื่อประกอบธุรกิจอุปกรณ์ตู้สาขาคือตู้เซิร์ฟเวอร์นะคะ โดยรูปแบบวิธีการทำงาน ของระบบนี้เป็นเทคโนโลยีเพื่อให้บริการรูปแบบโครงข่ายโทรศัพท์ประจำที่ใช้งานผ่านโครงข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งสามารถบริหารจัดใช้งานหมายเลขผ่านระบบคอมพิวเตอร์ได้ โดยที่ไม่ติดข้อจำกัดด้านสถานที่ คือมันก็ใช้ช่องตรงนี้ ในการเอาไปหลอกลวงคนต่อไปนะคะ แล้วก็ข้อจำกัดในการวางระบบโครงข่ายสายสัญญาณต่างๆ โดยจะเป็นหมายเลขที่ขึ้นต้นด้วย 02 ทั้งหมด จากการสืบสวนพบว่ามันมีนิติบุคคลทั้งหมด 3 รายด้วยกันที่จดทะเบียนมาขอเช่าเบอร์เหล่านี้เนี่ยนะคะ และนิติบุคคลทั้ง 3 บริษัทนั้น ชื่อบริษัทของจีนทั้งนั้นเลยค่ะ มีบริษัทหลวนหยุนอินฟอร์เมชันเทคโนโลยีจำกัด จดทะเบียนไป 3,000 หมายเลขนะคะ พบสถิติการใช้งาน 256 กว่าล้านครั้ง มีกรรมการบริษัท 3 คน คนจีนถือหุ้นใหญ่ แล้วก็มีคนไทยอีก 2 คนด้วยไปร่วมกับเขา 2 คือบริษัทยูนเตียนเคอร์เทคโนโลยีไทยแลนด์จำกัดนะคะ จดทะเบียนขอไป 6,000 เลขหมาย ใช้งานไปทั้งหมดเนี่ย 345 ล้านครั้งค่ะ มีกรรมการ 3 คน เป็นคนจีน 2 คน แล้วก็มีคนไทย 1 คน อีกบริษัทก็คือบริษัทพรีมาเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด จดทะเบียนไป 2,201 หมายเลขนะคะ พบการใช้งาน 128 กว่าล้านครั้งค่ะ มีกรรมการบริษัท 3 คนเป็นคนจีนทั้งหมดเลย จากการตรวจสอบย้อนหลังพบว่าทั้ง 3 บริษัทนั้นใช้เบอร์ 02 นี้นะคะ โทรไปหาเหยื่อทั้งหมดเนี่ย 730 กว่าล้านครั้งค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ว่ากรรมการทั้งหมดเนี่ยเป็นใครมาจากไหนเดินทางมาประเทศไทยเมื่อไหร่ยังก็ปรากฏว่ากรรมการบริษัทชาวจีนทั้ง 3 แห่งนั้น ไม่ปรากฏว่าเคยเดินทางเข้าออกประเทศไทยเลยค่ะตำรวจจึงได้รวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานทั้งหมดเพื่อขออำนาจศาลออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งขบวนการ โดยออกหมายจับมาได้ทั้งหมด 24 รายด้วยกัน เป็นชาวต่างชาติ 9 รายนะคะ เป็นทั้งกรรมการบริษัทแล้วก็เป็นผู้จัดการค่าใช้จ่ายของบริษัท มีทั้งคนจีน คนสิงคโปร์ คนมาเลเซีย คนเมียนมา คนลาวด้วย แล้วก็ออกหมายจับคนไทย 15 คน มีทั้งทำหน้าที่เป็นกรรมการบริษัท ผู้จัดการค่าใช้จ่ายแล้วก็บัญชีม้าด้วยนะคะ อันนี้หมายจับทั้งหมดเนี่ย24 คน แต่ล่าสุดเนี่ยสามารถจับได้แล้ว 10 คนด้วยกัน เป็นคนไทยสัก 9 คน แล้วก็เป็นคนเมียนมา 1 คนนะคะ อันนี้ก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปแจ้งข้อกล่าวหากันไปนะคะ อีกหนึ่งคดี คดีนี้เนี่ยนะคะเป็นคดีจับกุมแก๊งจีนเทาเหมือนกัน วิธีการของมันก็คือคุณเห็นในรถนี้ไหมคะ รถนี้เนี่ยมันจะมีเครื่องส่ง SMS ปลอมค่ะ ที่เรียกว่า false base station ส่งข้อความถึงประชาชนใน 3 วันเนี่ยมันจะวิ่งในพื้นที่ที่แบบคนพลุกพล่านในแถวแถวกรุงเทพมหานครอโศกสยามเนี่ยนะคะ มันก็จะวิ่งไป แล้วเครื่องจะทำหน้าที่ในการส่ง SMS ปลอม ให้คุณเข้าใจว่า SMS นี้ส่งมาจากบริษัท AIS นะคะ มันส่งไปทั้งหมดเนี่ยเกือบล้านครั้งใน 3 วันเนี่ย 3 วันนี้มันวิ่งเนี่ยแถวอโศกสุขุมวิทสยามเนี่ยมันส่งไปเกือบล้านครั้งค่ะ มาตรการนี้เนี่ยนะคะตำรวจเขาก็ตรวจพบความผิดปกติของการส่ง SMS ผ่านเครื่องส่ง SMS ปลอมในรถคันนี้นะคะ โดยเขาก็ร่วมมือกันกับทางตำรวจสอทนะกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีร่วมกับ AIS นะคะ สืบสวนพบว่าคนร้ายเนี่ยขับรถคันนี้แหละ ติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณ SMS ปลอม และมันจะส่งข้อความมาที่โทรศัพท์มือถือเราว่า คะแนน 9,268 ของคุณใกล้หมดอายุแล้วรีบแลกของขวัญเลยนะแล้วมันก็จะเราคลิกเนี่ยประมาณนั้นนะเนี่ยพอเราคลิกเข้าไปเนี่ยเรียบร้อยเลยค่ะ เนี่ย มันเป็น SMS ปลอม แล้วมันก็จะส่งแถวๆบริเวณสุขุมวิทนี่แหละ เพราะว่าแถวนั้นคนพลุกพล่านมากนะคะ ต่อมาเนี่ยตำรวจก็พบคนร้ายเป็นคนสัญชาติจีนค่ะ ทราบชื่อภายหลังก็คือนายหยางมู่ยี่นะคะ ตรวจสอบภายในรถคันนี้พบเครื่องจำลองสถานีฐานกำลังทำงานอยู่ มีการเชื่อมต่อกับเครื่องจ่ายไฟเคลื่อนที่หรือว่า power station นะคะกำลัง 8,000 วัตต์ 1 ตู้ แล้วก็มีเราเตอร์ Wi-Fi 1 ตัว มีโทรศัพท์มือถืออีก 4 เครื่องด้วยกัน จากการตรวจสอบร่วมกับเจ้าหน้าที่ของ AIS ก็พบว่าเครื่องส่งข้อความ SMS นี้เป็นลักษณะของการจำลองเสาเพื่อส่งสัญญาณปลอมของเครือข่าย AIS ค่ะ อุปกรณ์นี้มีลักษณะเป็นการดัดแปลงการส่งสัญญาณในคลื่นความถี่ต่างๆ แล้วก็จากการตรวจสอบนั้นก็คือเป็นสัญญาณเถื่อนว่างั้นเถอะ ไม่ได้มีการขออนุญาตกับทางกสทช.แต่อย่างใดนะคะ แล้วก็พบว่าเมื่อตรวจสอบแอปพลิเคชันที่ผู้ต้องหาใช้ส่งข้อความผ่านเครื่องนี้พบว่าในช่วงเวลา 3 วัน 11-13 พฤศจิกายน มันส่งข้อความไปแล้วเกือบ 1 ล้านครั้งด้วยกันนะคะ ก็จับกลุ่มได้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากันไปตามขั้นตอนนะคะ ซึ่งจากการแถลงข่าวพอหลังจากแถลงข่าวเสร็จสิ้นเนี่ยตำรวจก็ได้มีการสาธิตการทำงานว่าไอ้เครื่องนี้มันทำงานแบบไหนกับสื่อมวลชนได้ดูนะคะ เครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่ประกอบจากต่างประเทศ มีระยะทางในการทำงาน 3 กิโลเมตรค่ะ มิจฉาชีพจะใช้พื้นที่ที่มีคนพลุกพล่าน โดยจะมีประชาชนได้รับข้อความขณะใช้บริการอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในรัศมีของมันเนี่ยนะคะซึ่งเป้าหมายของมันก็อยู่แถวอโศกนะคะมันก็จะวิ่งไปเส้นทางสุขุมวิทอุดมสุขแล้วก็กลับมายังสยามนะคะเนี่ยพอมีการส่งข้อความพลเมืองดีก็คงจะมีการแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่อะค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปติดตามจับกุมได้แถวกระทรวงศึกษาธิการโดย1ชั่วโมงเครื่องดังกล่าวสามารถส่งข้อความได้ 100,000 ข้อความด้วยกันมันทำงานได้อย่างรวดเร็วมากนะคะซึ่งเบื้องต้นยังไม่พบว่ามีผู้เสียหายถูกหลอกจากกรณีนี้นะคะแต่ว่ามันเพิ่งจะเกิดขึ้นหมาดๆอะนะคะเมื่อวันที่ 11 ถึง 13 แล้วก็เพิ่งจะมาแถลงข่าววันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะมีใครที่แบบหลงไปกดข้อความ SMS แล้วก็โดนมันดูดเงินหรือเปล่านี้ยังไม่แน่ใจนะแต่ว่าจากการแถลงข่าววันนี้เนี่ยตำรวจบอกว่ายังไม่พบว่ามีผู้เสียหายถูกหลอกแล้วก็มาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าถูกหลอกจากกรณีนี้นะคะแต่อันนี้คือความน่ากลัวของเทคโนโลยีว่า มันทำอะไรได้มากมายทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นใครได้ข้อความ SMS ไอ้ลักษณะแบบ อะไรที่มันแปลกๆอ่ะคือถ้าหากว่าAIS ส่งมา True ส่งมาเรียนคิดว่าอันนี้ต้องพิจารณาดีๆเพราะถ้ามันส่งมาเป็น SMS แบบปกติธรรมดาไม่ใช่ SMS ที่เป็นเบอร์ ของบริษัทเองเนี่ยอย่าไปกดอย่าไปลิงก์อย่าไปกดลิงก์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะหรือแม้แต่ถ้ามันมีข้อความที่มันยั่วยวนใจเหลือเกินคุณได้รับ คะแนนคุณได้รับส่วนลดคุณได้รับของแจกได้รับเสื้อจากการครบรอบ20ปีบริษัทอะไรอย่างเงี้ยอย่ากดนะอย่าเห็นแก่ของฟรีนะอย่าโลภนะเดี๋ยวนี้มันน่ากลัวจริงๆนะคะซึ่งการพยายามจะสื่อสารข่าวสารแบบนี้ออกไปเนี่ยในแง่มุมหนึ่งมันก็ได้ผลนะนั่นก็เห็นว่ามีคุณลุงคุณป้าแถวๆบ้านอ่ะคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่กล้ากดอะไรเลย <laughs> เวลาโทรศัพท์อะไรมาเนี่ยไม่กล้ากดอะไรทั้งสิ้นบางคนหนักกว่านั้นอีกนะคะบางคนที่ถึงขนาดระแวงไปหมดเลยอะค่ะเงินที่เคยมีในบัญชีธนาคารแล้วก็มีพวกแอป ในมือถือเนี่ยไปถอนออกมาหมดเลยเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะถูกพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันหลอกลวงเอาอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันหลอกเก่งอะมันมีวิธีการที่แนบเนียนมากนะบางคนก็แบบอาจจะด้วยความที่ไม่ได้ทันได้ติดตามข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะก็โดนหลอกอะไรกันไปเยอะแยะเหมือนกันซึ่ง ทุกวันนี้จะกดจะอะไรเนี่ยต้อง ระมัดระวังให้ดีๆแล้วก็อย่าลืมบอกไปยังผู้สูงอายุที่บ้านด้วยนะคะเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นเป้าหมายหลักของไอ้พวกแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เลยนะ นะคะระมัดระวังด้วยหรือแม้แต่อย่าว่าแต่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยคนดังๆทั้งหลายอ่ะที่แบบมีหน้าที่การงานดีๆเนี่ยทนายความอะไรอย่างเงี้ย ดังแค่ไหนก็ดารานี่อย่าไปเชื่อมากนะคะเขาบอกให้ซื้ออะไรให้โอนอะไรจ่ายอะไรอย่าไปเชื่อมากนะคะเดี๋ยวนี้ต้องระมัดระวังทุกคนรู้หน้าไม่รู้ใจนะจะเป็นดาราก็ไม่ได้แปลว่าไว้ใจได้จะเป็นทนายความก็ไม่ใช่ว่าไว้ใจได้อาชีพหน้าที่การงานจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแค่ไหนเนี่ยแต่เบื้องหลังที่เราเห็นกันมาเห็นไหมข่าวระยะหลังๆเนี่ยเบื้องลึกเบื้องหลังโอ้โหแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาจริงนะ